พี่สวัสดีค่ะ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนะพี่
ค่ะขึ้นเลยค่ะ
ครับวันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ เดือนมีนาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทีมงานจิตอาสาสร้างรอยยิ้มนะครับ วันนี้ก็ได้นำสิ่งของนะครับ มามอบให้กับคุณป้าพเยาว์นะครับ ซึ่งอยู่ในพื้นที่ของตำบลสายทองนะครับอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองนะครับ
อ๋อ
ซึ่งเป็นคนป่วยติดเตียงนะครับ ซึ่งเราก็มาเยี่ยมกันเป็นประจำทุกๆ
ป้าสวัสดี
เนียนพาหลานหายไปไหน
เดือนนะครับ
ป้าสวัสดี นอนหลับอยู่
ครับ ตอนนี้เป็นเป็นยังไงบ้าง
ก็ปกติไม่ไม่แย่ไม่อะไร
สุขภาพ
กินได้ปกติ
ทรงๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ครับคุณป้าพเยาว์นี่เป็นคนป่วยติดเตียง
แม่ แม่จำได้ไหม
ยังจำไม่ได้แล้วเนาะเพราะว่า
น่าจำไม่ได้แล้วล่ะ
ครับนี่นี่เป็นคนป่วยติดเตียงนะครับ ซึ่งอยู่ในพื้นที่ของตำบลสายทองอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองนะครับ เราก็มาดูแลนะครับ มาเยี่ยมกันนะครับ ซึ่งอยู่ในโครงการจิตอาสาสร้างรอยยิ้มครับ ข่าวสดเอกราชนิวรายงาน